ของเฟรมได้เฮีย
ต่อนะ
เฮ้ยเสก
เราเป็นคนติดต่อใช่ไหม
อยากจะขอแก้มือกับพี่เขาอีกทีหนึ่งครับ
คำว่าแก้มือนี่หมายถึงว่า
ผมเคยแพ้เขามาแล้วครั้งหนึ่ง
แพ้
เคยแพ้เขาที่ เอ็ม บี เค วันนี้ผมจะมาชนะเขาที่นี่
ในกติกาอะไร
คิกบ็อกซิ่งครับ
มาเสงว่าไง
ก็ พร้อมครับผมเพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นผมต่อยแต่มวยสากล
อืม
วันนี้น้องเขามาขอแก้มือผมก็เลยแบบอยากจะลองอะไรใหม่ๆก็ขอลองมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งก็ได้ครับ
มันเป็นเหตุผลที่คุณรับคำท้าน้องเขาเพราะคุณมีแมตช์อะไรรออยู่หรือเปล่า
อ่าผมมีต่อยราชดำเนินเดือนหน้าครับวันที่สิบเอ็ดกับ ทีมงานไฟท์คลับผมก็พูดเลย ได้
วันที่เท่าไหร่ฮะ
วันที่สิบเอ็ดสิงหาครับพอดีก็เลยได้โอกาสก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ซ้อมมาเนี่ยประมาณสองอาทิตย์เองก็อยากจะลองว่าเราพัฒนาดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต่อยกับน้องเข้าไปเลยแล้วกัน
โอเคก็ถือว่าเป็นบททดสอบอีกหนึ่งชิ้นก่อนที่จะไปเจออีกศึกหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าจะดับความมั่นใจหรือว่าเพิ่มความมั่นใจให้มาเสงกันแน่เรามีอะไรจะพูดก่อนที่จะไปเจอกันบนเวทีไหมฮะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับก็ ก่อนอื่นเลยขอบคุณพระเจ้านะครับที่ให้ผมอยู่ตรงนี้ก็พี่เขาก็เป็นไอดอลคนหนึ่งของผมเลยติดตามเขามานานมากอย่างบอกวันนี้ก็ทำให้เต็มที่ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้อชิตะนะครับ มาเสงมีอะไรจะบอกกับแฟนคลับที่ตามด่าตามแช่งเราหน่อยไหม
ก็ ผมทำมาเพื่อทางนี้อยู่แล้วครับทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์มีสิทธิ์ด่าผมอยู่แล้วผมทำเพจมากับพี่วิทย์หรือกับอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์ครับใครจะด่าจะอะไรผมก็ น้อมรับชอบอ่านด้วยสนุกดีใช่ครับ
เข้าทางก็เอาผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันก็ขอเสียงปรบมือให้มาเสงนะครับ มาคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย กติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่ง ไม่ใช้ศอกนะปล้ำตีพี่ให้ห้าวิ ห้าวินาทีเท่านั้นนะปล้ำได้ห้าวิถ้าไม่ออกอาวุธหรือไม่ออกอาวุธก็ตามห้าวิพี่จับแยกแล้วมาสู้กันใหม่นะ ไม่โจมตีท้ายทอยไม่โจมตีต่ำกว่าอวัยวะเพศใส่กระจับไหม อันนี้ใส่กระจับใช่ไหม อันนี้กระจับเหรอกลวยพี่กลวยโอเค โอเคไม่ใส่กระจับระวังด้วยนะไม่หันหลังให้คู่ต่อสู้แพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะมิตรภาพมาก่อนผลแพ้นะไป
เวทีครับขออนุญาตครับใครไม่เกี่ยวก็ถอยไปครับ นะครับขอพื้นที่ให้เซนแมนทำงานครับคู่นี้ครับผมว่ามันมันไม่มีเวลาจำกัดไงฮะ
ไม่จำกัดเวลา โอเค คู่นี้เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง TFFL นะครับไม่ใช้ศอกนะครับแล้วก็ปล้ำตีได้ไม่เกินห้าวินาทีห้าวินาทีผมจะจับแยกไม่ว่าจะได้หรือโดนนะครับตามนี้นะ รับทราบได้ด้วยกันโอเค Fighter ready ready fight
ผมอาจจะไม่ได้พากอะไรมากมายนะครับฟังเสียงเอานะครับ เออ เอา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 
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกมา
มันไม่มีเชือก
ชก
เสงแมนมีสติตลอดเวลานะครับ
หยุดหยุดแยก มาตรงกลางมาตรงกลางชกไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดเวลา นวดกันไปนวดกันไป ต่อยกันยันเช้าก็ได้ ชก
สวย โอ้ยยืนแน่นมากมาเสร็จ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาขอเสียงตบมือหน่อยเว้ย ตบหน้าไปดิ อะไรอะไรเป็นอะไร เฮ้ย
มาเสงบอกได้คำเดียวก็มาเดชะ
สี่ ห้า
แม่งเดี๋ยวแม่งเจอมาเสงสูบโตโมเต็มไอ้เหี้ย
ไหม หายใจเจ็ด
คุณลองสังเกตนะมาเสงเขาต่อยเขาจะไม่รีบร้อนนะครับ
แปด
เพราะว่ามาเสงต่อยได้ทั้งวัน
ไม่ต้องการเข้ามา
ใครไม่รู้จักมาเสงพิมพ์ไม่ได้เลยมาเสงแปดแปดแปดนะฮะ
ชก
ไอสัตว์ย้ายจากมาเสงอยู่หนองแขมไปคลองเปรมได้ไอ้เหี้ย
ต่อฮะ
เฮ้ยเสงเอาเสงเฮ้ยเสงเอาเสง เสง
โอ้ยเหี้ยเข่าลอย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์บอกแล้วให้รู้จักว่าเสียงแปดแปดแปดไอ้เหี้ย
อ๋อ
ระวังระวังเสียงแปดระวังด้วยโอ้โหไอ้ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
คือเราดูว่าเสียงมันจะต่อยแบบว่าเสียงมันจะต่อยแบบหน้านิ่งๆเฮ้ยลอง เสียงเอาเสียง
ลงลงมาแยกก่อนนะ โอ้โห
ขอเสียงตบมือหน่อยเร็วขอเสียงตบมือหน่อย มาเสง
ยอมหรือเปล่ายอมกันหรือเปล่า
มา เสงแม่งโคตรชิวอ่ะเอาแล้วมาเสงบอกกูต่อยให้มึงได้ทั้งคืนอ่ะแต่กูไม่อยู่แล้ว
เอาขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กันกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย เสงเสงเอาเสงเสง ดูเสงดิเสงก็ต่อยแบบใจเย็น เฮ้ย
โอ้ย
วิ่ง
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้
เฮ้ย
ย
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดี
อย่ายั่วนะอย่ายั่วนะ
อย่าโดนไส้กรอกไส้กรอกเสงใส่ไข่นะ
รู้ฉายากันอยู่นะ รู้ฉายากันอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ
เฮ้ย้
ย
ปล่อยปล่อย โคตรเดือดอ่ะ
อย่ามาจับอย่ามาจับนี่ถีบมันเด้นเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์เมื่อกี้ไม่ห้ามมาเสงแม่งโตแม่งเตะโต๊ะกรรมการได้เฮีย
เจ็บนะหนึ่ง ไหวไหม
ไหวไหม
สบายมากหายใจเข้าลึก
มาเสงบอกไอ้สัตว์ไม่ไหวหายใจทางตูดได้เฮีย อ้าวขอเสียงเชียร์อาชิตาเลยเว้ย เฮ้ย เสง
มาเพื่อล้างแค้นด้วย
อาชิตา
เวลาไม่จำกัด
เฮ้ย เฮ้ย
โน่
เฮ้ย
โน่ถอยก่อน
เฮ้ย ไหวไหม ไหวไหม ยังจำ
อาชิตาว่าไงฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็น
ยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่า จำกันได้ไหม
รู้ไหมว่ามาทำไมที่นี่
เออเฮ้ย
มีอะไรควักออกมาให้หมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เสียหลักนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเสียงบอก
อาชิตะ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  เอาไว้ เอาไว้เอาไว้
ขอเสียงตบมือให้กับมะเส็งแปดแปดแปดเลยแล้ว ไอ้เหี้ยกูบอกไป ยังไงครับ
ไม่ไหวแล้วนะเสง
ไม่ไหวแล้วนะ
เอาขอเสียงปรบมือดังๆให้อาชีตา
โอ้มะเส็งแม่งโคตรใจอ่ะโคตรชอบวันนี้
และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้ำใจนักกีฬาของมาเซ็งมิสเตอร์ไฟ